ทีมงานอำเภอบางคล้านะคะ ทีมงานอบตบางกระเจ็ด ทีมงานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบาง
พี่บิดเข้ามาเลยค่ะ เอาแค่ตรงลำโพงอะค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงการเกษตร ค่ะ เป็นกำนันตำบลบางกระเจ็ดค่ะ นะคะค่ะท่านผู้ว่านะคะ
อันนี้ไม่ใช่กระทรวงเกษตร
ขออนุญาตจะเป็นต่อไปเป็น สับปะรดครับขออนุญาตยกถังสับปะรดให้ท่านเลยครับ ถังสับปะรดครับ 21 วันครับแล้วก็ตรวจคุณภาพครับเมื่อได้คุณภาพผ่านมาตรฐานก็ส่งไปให้กยทต่อครับ ครับ
ในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นแหนะคะ
เกินคลองไหม
เกินเราจะไปตรงนี้เกินครึ่งไม่ถึงครึ่ง
ครึ่งคลองนี่
ที่อำเภอบางคล้านะคะค่ะรับซื้อ ก็ท่านใดนะคะอยาก หารายได้นะคะ กิจกรรมในเรื่องของการปล่อยพันธุ์ปลานะคะมัดทำลายนะคะ
ตัวหนึ่งได้ไหมคะ
ตัวใหญ่
ดูแบบอุดมสมบูรณ์อยู่นะ
เพราะว่าเก็บมันเหมือนกันมันยังไม่หมด
ต้องรีบด้วยนะ
ไม่อันเนี้ยมันไม่สุก
น้ำหนัก
หมอคางดำ
ไม่ได้ปลา จากนก นก นี่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงบ่อปลากุ้งข้างครับเลี้ยงปลาดุก บ่อห่างกัน3 บ่อ เขาเลี้ยงปลา แต่กุ้งที่ไหนนี่กินทุกที มันมาจาก ได้บ่อลูกนี้นะมีจากข้างนอก ทีนี้ว่าเรา
ไม่เป็นไรครับมาเลยครับ เรียกกันลงด้วยเดี๋ยวน้ำกระเด็นลง กันลงตรงนั้น
เพื่อนนะหมอ ไปไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
ยกหน่อยยกหน่อยเอายกหน่อย
เจ๊ประเด็นเดี๋ยว สอบตกนั่นเนี่ย
เท่าไหร่
ดูหางดูหางดูหาง
นี่ไง
28 ครึ่ง
เนี่ย
นี่ปลานิน
28 ครึ่ง
นี่ปลานิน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 
ไม่เป็นไรค่ะช่างรวม
นี่ปลานินนะนี่ปลานิน
ส่วนใหญ่ไม่คือแบบดำ
เอาหลัง นี่คือคางดำ
คางดำสายพันธุ์บางกะพ้อใช่ไหม
ใช่สายพันธุ์บางกะพ้อ
<laughs> คางจะดำกว่าที่อื่นหรือเปล่า
นี่ค่ะ
มันเปรียบเทียบ
นะ
เขาเอาปลานิลมาเปรียบเทียบ
ว่าหนึ่ง
แนวนอน
ลายชัดๆอ่ะนั่นน่ะเดี๋ยวโทษพี่นั่นน่ะเออ
ชี้ความแตกต่างเลยครับ <laughs> คีบ
อ่า
คางดำ
ชี้ไป
และคีบเป็นยังไงฮะ <laughs> หาง
หางจะมีลายกับไม่มีลาย
อ่า
แล้วก็ตัวลำตัว
ตรงจุดนี้คลองอะไรครับตรงนี้ฮะ
ตรงนี้คลองบางกระเจ็ดน้อยครับหมู่ที่ 4ตำบลบางกระเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ก็เป็นคลองที่เชื่อมมาจากคลองบางกระพ้อที่เชื่อมกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ ซึ่งปลาหมอคางดำก็จะ มาตามน้ำนะครับ ก็ทราบจากท่านนายกอบตว่าก็มีปริมาณชุกชุมพอสมควร
ดำเนินงานวันนี้เราได้ปลาหมอคางดำกี่กิโลได้ลงมากี่จุดครับวันนี้ครับ
ก็วันนี้ลงไป ในบ่อเกษตรกรด้วย1จุดเนาะแล้วก็ ด้านหน้าที่เราเปิดทิปออฟอยู่2บ่อ แล้วก็3จุดข้างอนามัยก็รวมแล้ว80โลครับณตอนนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหม อาจจะมีหลงเหลือหรืออาจจะปิดแค่80โลก่อนวันนี้ครับ
จะมีกิจกรรมต่อเนื่องไปยังไงบ้างฮะ
ก็มีกรมเนี่ยตั้งเป้าให้เราว่า ให้เราอาทิตย์ละ1ครั้งแต่ว่าเราเนี่ยถ้าเกิดไปแล้วมันไปตี ความหนาแน่นของปลาหมอคางดำมันไม่เยอะเนี่ยเราก็ ยังไม่ไป เราก็จะชะลอแล้วก็เดี๋ยวเราจะสำรวจมีการสำรวจสุ่มความหนาแน่นของปลาหมอคางดำความชุกชุมความหนาแน่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูแล้วมันเหมาะมันมีปริมาณเยอะเราก็จัดทีมลงไปครับไปจัดลงแขกลงคลอง จับปลาหมอคางดำเหมือนเดิมครับก็วันนี้นะครับหลักๆที่ให้ไปก็ให้เรือนจำไปทำอาหารกลางวันกับนักโทษชั้นดีที่มาช่วยเราครับ แล้วส่วนหนึ่งก็ทหารก็รับไปนะครับแต่ส่วนน้อยทหารรับไปก็บางส่วนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปกับเรือนจำครับ